สบายสบายแบบลูกอิสานสวัสดีครับ นี่ก็บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮาอีกคือเก่าครับพี่น้อง ฝนตกแห้งใหม่แล้วครับ ถ้าตกแห้งกว่านี้จักหน่อยก็จะได้เวลาหาอยู่หากินแล้วครับ ใส่คลิปคือเก่าครับพี่น้อง ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮา ฝนก็แห้งเติบอยู่ครับ แล้วถ้าแห้งไปเรื่อยจักหน่อยคันใส่ได้ใส่คลิปก็ใส่ไปเบิ่งอีกแล้วครับพี่น้อง ติดตามรอรุ่นน้ำกันอีกครับพี่น้องสิหมานบ่หมานก็ได้ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ฝนเศร้าตกแล้วครับ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งน้ำห้วยครับพี่น้อง คันน้ำไหลก็สิได้ใส่ครับ เดี๋ยวไปขอป้าไปเบิ่งน้ำกันครับหลายสีหน่อยน้ำห้วยครับมาเบิ่งน้ำกันครับ ไปเบิ่งน้ำห้วยครับ หน่อยหลายไหน ครับพี่น้องก็มาฮอดแล้วครับเฮา พาไปเบิ่งน้ำก่อนครับพี่น้อง น้ำไหลที่ใส่กิบ ให้เบิ่งน้ำกันครับให้เบิ่งให้รุ่นน้ำกันครับ พาลงไปห้วยหมองเก่านะครับ ฝนตกแห้งเติบครับเบิ่งหนึงก็เลยสิมาเบิ่งน้ำห้วยก่อนครับ <coughs> ว่าสิมีน้ำหลายพอได้ใส่บ่ครับ ถ้าน้ำหลายก็สิใส่เด้ พอได้อยู่ได้กินครับ หมองเก่าหมองเดิมหมอง ห้วยบ้านนี่แหละครับ หาอยู่หากินเฮาครับ <coughs> นะครับมาเบิ่งมารุ่นนำกัน น้ำไหลบ่ไหล สิขึ้นสิลงน้ำห้วย แต่ว่าน้ำมูลขึ้นอยู่ครับ แม่น้ำใหญ่แม่น้ำมูลขึ้น ครับไปสิฮอดแล้วครับ ยินแต่เสียงน้ำ น้ำน้อยน้ำหลายปานใดน้อ บุ น้ำบ่หลายปานใดครับ นี่เป็น ทางหน้า ครับ พาเบิ่งน้ำห้วยครับพี่น้อง โอ้ย บ่หลายครับ ผมนึกว่าสิน้ำหลายพอได้ใส่ครับพี่น้อง ถ้าแบบนี้ มันบ่ได้แล้วครับ มันน้ำลงแห้งครับ มาใส่ทุกเทื่อมันสิน้ำอยู่ระดับ หม่องเฮาเพียดไว้ครับหม่องใหม่ ครับ ตอนนี้น้ำมันหน่อย นี่ครับ น้ำมันหน่อยครับพี่น้อง ปลาก็มีอยู่ครับ แต่ว่ามันก็สิ บ่ค่อยได้ครับ มันกลับออกได้นะครับน้ำบ่แห้ง น้ำมันไหลบ่แห้งครับ มันบ่หลาย ครับ มันก็สิลงไปจังซี่ ตอนเฮาใส่ พาไต่ไปเบิ่งครับ ครับเนาะ น้ำลงต่ำแห้งครับ ใส่เบ็ดปลากดก็สิคืออยู่ครับแบบนี้ ใส่เบ็ดปลากดห้วยครับ มีแน่นอนครับ ต้องใส่เบ็ดครับน้ำระดับแนวนี้ ครับ น้ำก็จะไปสุดสายพุ่นครับ ก็บรรยากาศ น้ำห้วยฟ้าส้มห้วยครับ ส้มห้วยเบิ่งทำเลว่าสิใส่บ่ได้ใส่มื้อนี้ครับ น้ำยังบ่ทันมาเต็มที่อยู่ครับ ฝนตกแต่ว่าน้ำบ่มาครับ ปลาว่อนสนั่นครับหลังห้วย จะใส่เบ็ดดีขนาดได้ครับ น้ำพอดีใส่เบ็ดครับซ้ำนี่ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศหาอยู่หากิน ขนามลงกับบ่ได้ใส่ครับ สงสัยสิได้เปลี่ยนจากใส่ กิบมาเป็นใส่เบ็ดนะครับช่วงนี้ นี่นะครับ คันคลิปหน้าได้ใส่ก็สิ น้ำหลายก็สิกลับมาใส่ให้เบิ่งครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้สักวันเด้อครับ ฝากติดตามช่องสบายสบายแบบลูกอิสานเด้อครับผู้ใดมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ